สวัสดีครับผมจะมาอัปเดตของราคา bitcoin นะครับผมก็ตอนนี้ bitcoin ได้ rebound ขึ้นมาแล้วนะครับผมจากที่ผมตีแนวต้านไว้ก่อนอันนี้ที่ลงคลิปนะครับผมก็มาในแนวโซนที่ผมตีไว้นะครับเพื่อนๆนะครับอยู่แนวนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยนะครับผมว่ามีโอกาสที่จะทะลุแนวต้านได้หรือเปล่านะครับขออนุญาตเอาเส้น trend line ต่างๆที่ผมได้ mark ไว้นะครับตอนนี้ลบออกทุกอันเลยนะครับผมนะครับก็ bitcoin ได้ตามจุดกลับตัวมาแล้วนะครับผมจะรีบลงคลิปให้กับเพื่อนๆนะครับผม มันทุบลงไปเลยนะครับเดี๋ยวจะดูครับของ Time Frame S4 นะครับ S4 ก็ขึ้นได้นะครับผมนะ S4 ขึ้นได้นะครับ Day 1 ก็มีโอกาสกดตัวลงมานะครับ Day 1 ก็แนวรับ ตัวนะครับ week นะครับเอา Day 1 ก่อนนะครับ Day 1 ก็ขึ้นต่อนะครับ Day 1 ขึ้นต่อนะครับแท่งนี้จะเป็นแท่งสีเขียวนะครับคิดว่าประมาณสัก 90% นะครับผมจากความรู้สึกนะครับผมจะขึ้นเป็นแบบนี้ได้นะครับแนวต้านจะอยู่โซนนี้เลยนะครับสำหรับเส้น Day 1 นะครับ Day 1 ก็จะอยู่โซนนี้แนวต้านนะครับจะมีเส้นสีน้ำเงินกดตัวไว้ตรงนี้ เส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับผมกดตัวไว้นะครับเรียกว่าเส้นแนวต้านแล้วต่อไปเดี๋ยวแท่งนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ Day 1 จะดึงขึ้นเป็นเกิดสีเขียวจะเกิดเป็นปลาย action นะครับผมแล้วก็ Day ตัดไปอาจจะดึงลากขึ้นไปเป็นแบบนี้นะครับแนวต้านอีกทีก็จะเจอกันที่แถวแนวนี้เลยครับผม 48,000 ดอลลาร์ แนวต้านที่จะเจอต่อไปก็จะเกิดเจอที่ตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ที่ราคาแท่งนี้ เดี๋ยวตีเส้นให้เพื่อนๆก่อนนะครับ 47,000 47,000 ไม่ใช่นะครับผมสำหรับนี่ก็จะอยู่โซนนี้เลยครับผม 43,548 แต่ time frame ของ S4 นะครับผมขึ้นต่อแน่นอนแล้วนะครับตอนนี้นะครับ confirm นะครับผมขึ้นต่อนะครับ time frame ของ S1 นะครับผมก็พยายาม test อยู่ในเส้นที่แนวรับอยู่โซนนี้ครับสีน้ำเงินนะครับผมพยายามทำเป็นไม้กางเขนอยู่ครับผมนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่คิดว่าไปต่อได้ที่แนวต้านอยู่โซนนี้นะครับสำหรับ time frame ของ S1 นะครับก็โซนนี้นะครับ43223นะครับผมก็ถ้าเกิดว่า ทะลุได้นะครับก็จะไปเล่นอยู่ในแถวแถว 44,000 แต่นี้นะครับผม 44,500 ดอลลาร์นะครับผม 44,800 นะครับอยู่ในกรอบนี้นะครับถ้ากรอบล่างที่ลงมาก็จะอยู่เป็นลักษณะโซนนี้เลยต่ำสุดนะครับ week มีโอกาสย่อมาได้ที่ 40,000 อีกนะครับผมนะครับ time frame week นะครับอยู่แนวนี้ time frame week จะอยู่ย่อลงมาได้ประมาณสักแถวแถวไส้ตรงนี้เลยนะครับไส้เดิมที่ 39,700 ส่วน time frame ของ M30 นะครับก็มีการกดตัวลงมานะครับมีการกดตัวลงมา แต่ผมคิดว่าเขาจะสามารถ rebound ขึ้นไปได้นะครับเพื่อนๆแนวต้านของ M30 จะอยู่ที่โซนนี้ ทำไส้นะครับผมที่ 42,896 นะครับส่วน time frame ของ M5 ก็ขึ้นมาสูงแล้วนะครับก็จะอยู่ในแนวรับอยู่โซนนี้นะครับผมแนวนี้เลย 42424 นะครับสำหรับคนที่เทรด Forex นะครับตอนนี้ค่อนข้างที่จะ sideway อยู่ในกรอบนี้เลยนะครับ กรอบ 41,667 จนถึง 43,000 ดอลลาร์นะครับในกรอบนี้ก็มีโอกาสที่จะ วันนี้ทั้งวันนะครับจะวนอยู่แนวนี้เลยนะครับ ส่วน time frame ของ M5 นะครับก็มีโอกาส rebound ขึ้นไปประมาณสัก 90% นะครับตัดขึ้นเดี๋ยวจะเป็นแท่งเทียนลักษณะดึงขึ้นเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับผม 42,896 นะครับไปขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าผมดู time frame เรียบร้อยแล้วนะครับไปต่อนะครับ M1 ก็เช่นกันนะครับผม M1 จะขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับฟันธงนะครับผมคิดว่าสามารถ rebound ขึ้นไปได้ที่ 43,000 ดอลลาร์นะครับ 43,000 ดอลลาร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับตอนเช้า ขึ้นไปที่ 42,979 นะครับแล้วก็มีการลากขึ้นไปแล้วก็ทุบนะครับแต่ตอนเย็นเขาจะลากขึ้นแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเขาชอบลากไปก่อนแล้วทุบลงนะครับแต่ถ้าเกิดทุบลงก็จะลากขึ้นกลับนะครับนี่คือนิสัยของลักษณะของ bitcoin นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพราะว่าตอนเช้าฝั่งเอเชียนะครับอาจจะทุบนะครับผมแล้วก็ตอนกลางคืนฝั่งยุโรปดึงขึ้นกลับนะครับตลาดเต็มลูปนะครับประมาณสัก 3-4 ทุ่มเอเชียจะนอนยุโรปเปิดเต็มสูบนะครับผมแล้วก็อาจจะมีการตะลุมบอลนะครับราคาอาจจะมีการทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับผม ก็ time frame ของ M30 นะครับก็ rebound ขึ้นนะครับผมส่วน S1 นะครับไปต่อ S4 ก็ขึ้นต่อนะครับมีแรงขึ้นไปจนถึง 44,800 ดอลลาร์นะครับผมมีความรู้สึกว่าจะสามารถที่จะขึ้นไปได้นะครับเดี๋ยวมาดูเส้นของแนวต้านที่ S4 นะครับว่าอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับผมเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ สีน้ำเงินตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 43,000 ดอลลาร์นะครับเป็นแนวต้านของ S4 นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ามันยืนได้ก็จะสามารถขึ้นมาเล่นกรอบบนที่ 48,000 ดอลลาร์ได้ทันทีนะครับ time frame ของ S4 นะครับมีการ rebound ขึ้นมานะครับผมก็กลบแท่งนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับ อยู่แนวนี้เลยนะครับ S4 นะครับแนวรับจะอยู่โซนนี้ นะครับที่ผมบอกว่าเนี่ยจุดก่อตัวตรงนี้1 2 3ตรงนี้ครับแล้วต่อไปจะขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ1จ้องนะครับวันนี้ก็มีโอกาสประมาณสัก 80% ที่ 43,500 ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับว่าสามารถที่จะไปได้หรือเปล่านี่คือแนวรับ ผมจะตีเส้น trend line ไว้ให้เพื่อนๆดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับที่ตรงนี้นะครับนี่คือแนวรับของการเทรด forex นะครับแล้วก็เอาไปเทียบกับ bitcoin ในไทยดูนะครับผมว่าจะเป็นลักษณะแบบไหน ถ้าเกิดแท่งเทียนยืนเหนือ4ชั่วโมงยืนเหนือ 4,300 ดอลลาร์ได้ก็จะพลิกเป็นขาขึ้นนะครับต่อไปก็จะไปเจอที่ 47,000 48,000 ดอลลาร์นะครับผมก็เป็นเทรนขาขึ้นระยะสั้นกลับมาแล้วนะครับผม แต่ time frame ของ S4 นะครับผม S4 S1 S4 ขึ้นนะครับส่วน S1 ก็มีการย่อตัวลงมาแต่ผมคิดว่าจะขึ้นไปได้นะครับเดี๋ยว time frame ของอีก2นาทีนะครับผมจะเป็น time frame ของ15นาที 15.00 น.นะครับผมจะเป็น S1 นะครับสามารถเกิดขึ้นเหนือแท่งตรงนี้ได้ไหมตรงนี้จะเป็นเลขบวกนะครับก็จะเกิด price action เกิดแท่งเทียนกับตัวตรงนี้เลยนะครับผมแล้วแท่งเทียนกับตัวแบบนี้นะครับถามว่าจะไปต่อได้ที่ไหนก็คือ 43,000 44,000 ดอลลาร์นะครับจะเป็นลักษณะโซนนี้เลยนะครับผมโอเคขออนุญาตเคลียร์เส้นตรงนี้ก่อนนะครับ เส้น stochastic แล้วก็เส้นต่างๆนะครับผม ที่ผมดูกราฟไปด้วยก็ไม่เสียเวลานะครับผมใช้การเทรด อีกพอร์ตหนึ่งด้วยนะครับผมก็เลยเอาทำให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าผมอีกฝั่งนึงก็จะไปกดออเดอร์อยู่ด้วยนะครับอยู่โซนนี้นะครับผมแนวรับนะครับแนวรับสำหรับ S1 นะครับผมก็พยายามอยู่ไต่อยู่ในเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับผมนะครับพยายาม อยู่แนวนี้นะครับแนวนี้นะครับพยายาม sideway อยู่ครับถ้าลงก็ประมาณโซนนี้ แต่คิดว่าจะสามารถสร้างฐานอยู่ในกรอบนี้ได้นะครับผมจนกว่ารอครับเดือน ครับ week ให้ลงถึงระดับเส้น 20 ที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆลองไปไล่ดูคลิปได้นะครับผม แนวต้านนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีโอกาสมากนะครับที่จะขึ้นไป test อยู่ที่ 43,223 นะครับแล้วก็แนวรับก็จะอยู่ในกรอบนี้เลยนะครับเนี่ย แนวนี้นะครับ อีก1นาทีนะครับผมและเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า time frame แท่งถัดไปนะครับจะเป็นแท่งสีน้ำเงินเกิดคืนกินขาขึ้นตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับตรงนี้จะเป็นเลขบวกเรามาลุ้นกันนะครับว่าจุดกลับตัวได้หรือเปล่านะครับอีก1นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกัน นะครับผม จะเป็นลักษณะแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับเรามาดูย้อนดูในอดีตนะครับย้อนดูในอดีตมันจะเป็นลักษณะโซนนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นสีแดงนะครับสีแดงตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆดูไหมยืนอยู่บนเหนือเส้นแท่ง S1 ก็จะขึ้นพุ่งแบบนี้ตอนนี้สมมติว่าสีแดงนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสีแดงนะตอนนี้นะครับสีแดงนะตอนนี้นะครับสีแดงนะตอนนี้เลยนี่สีแดงตรงนี้แล้วอาจจะเป็นสีน้ำเงินขึ้นไปตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะครับสีเขียวจะดึงขึ้นไปเป็นแบบนี้นะครับมาดูกันอีก 17.00 โอเคครับแท่งใหม่มาแล้วครับผมแท่งใหม่มาแล้วครับแท่งใหม่ตรงนี้นะครับเพื่อนสีเขียวสีแดงตรงนี้นะครับจะเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับผมมาดูกันนะครับพุ่งหรือเปล่านะครับจะไปพุ่งได้หรือเปล่านะครับผม S1 นะครับมาดูกันนะครับตอนนี้ยังเป็นสีเขียวนะครับผมที่ราคา 42,658 ดอลลาร์นะครับผมยังเป็นสีแดงอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูครับผมคิดว่า1,000,000%ครับขึ้นแน่นอนนะครับผมไปนะครับผมเชียร์ด้วยกันนะครับผมนะครับจะเปลี่ยนแท่งแล้วครับผมเป็นแท่งใหม่นะครับ 17.00 เรามาดูด้วยกันว่า S4 จะเป็นแท่งใหม่ไหมนะครับอ๋อ S4 ไม่ใช่นะครับผมนะครับโซนนี้นะครับจะดันขึ้นไปแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับแท่ง S1 นะครับผมเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผมขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วนะครับโอเคนะครับเกิดคืนกินขาขึ้นครับผมเกิดตามจุดกลับตัวแล้วนะครับจุดกลับตัวนะครับผมเปลี่ยนเทรนนะครับผมเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะครับผม S1 นะครับเดี๋ยวจะพุ่งไปที่แนวต้าน 42875 นะครับ 42875 เพื่อนๆมาดูกันครับโอเคครับเรียบร้อยครับผมไปแล้วครับไปแล้วนะครับผมโอเคนะครับพุ่งครับผมไปแล้วนะครับ S1 นะครับ S1 นะครับผมนะครับโอเคนะครับต้องไปนะครับผมต้องไปครับผมไปแล้วครับไปแล้วนะครับผมแนวต้านนะครับ 43,000 ดอลลาร์นะครับต้องไปแตะให้ได้นะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับต่ำจุดสูงสุดอยู่ที่ 42,949 ถ้าเกิดว่าทะลุได้นะครับมันก็จะมีแรง buy เกิดขึ้นอย่างแรงนะครับผมนะครับก็ไปต่อนะครับ โอเคนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมจะไปจนที่ 42875 ได้หรือเปล่านะครับแต่คิดว่าไปได้นะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็ทำมาฝากเพื่อนๆนะครับผมว่า bitcoin ได้กลับทิศเป็นขาขึ้นแล้วนะครับก็ไปเจอกันที่ 43,000 หรือว่า 45,000 ดอลลาร์ได้นะครับในสำหรับค่ำคืนนี้กรณีถ้ามันไม่ทุบหนักมากนะครับผมก็สามารถ rebound ขึ้นไปได้นะครับเพื่อนๆก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับผมว่า bitcoin กลับตัวขึ้นแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ